ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับ ผมก็ ตอนนี้นะครับเช้านี้มาถึงทุ่งนาลุงพลเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ เนาะ ครับพญายพลเราก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ ผมเนาะ สำหรับสำหรับเฮาเนาะเฮาสินั่งเบิ่งครับ เฮาสินั่งเบิ่งเนาะ อืม
โอ้ตายแล้วไก่ลุงมัดบ่ถึงเลยบาทนี่
เฮามา เฮามาคุมงานนะครับผม
สั้นไหมครับ เออไก่ลุงสั้นไหมเฮ็ดบ่ถึกลวดก็ยังมัดผิดไหมข่อยบ่มัด
ไอ้โจ้คอยให้กิเป็นบ้ากว่าเก่า
เอาคิ้วไปเสีย เอาตัวกันคือยาว หรือว่าเรา เอา เอานี่เป็นตัดให้นะ
เฮานั่งคุมงานนะครับ ผมเนาะเฮาบ่ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ
มีปอกกลับ ไม้ก็ได้
อืมเฮ็ดหยัง
ด้านปอกด้านปอกข้างล่างนะครับนะ
เพิ่นกำลังเฮ็ดเสานะครับ มานั่งเบิ่งไปก่อนครับผมเฮาร้อนแดด แดดร้อนปานนี้บ่เข้าตากแดดเด้
เป็นไปลาออกเดี๋ยวนี้
เฮ้ยอย่าบอก
ลุงพี่ชายสิเบิกเงินพักร้อน สองเดือน
มีห้องน้ำครับ ตัดอะไรอยู่ ตัดลวดครับ
มัด
ลวดผมว่ามัดเสาด้วยครับ
ใส่เสาที่หลังมันเลยสามต้นจะรอใครอ่ะ
ลวดลวด
ที่ตัดในโจ้
ครับแล้วก็เฮ็ดงานร้านกาแฟ นะครับช็อปกาแฟร้านกาแฟนะครับของ อ่าอิหยังก็พลชงว่าซั่นว่า <laughs>
แต่เราเก้า อืม เอา
ใส่เป็นเป็น
เอาวางไว้คนนี้ก่อนบอก
เออว่างมันสะก่อน
ตั้งขยุ้งเสาไว้ซื้อ
เฮ็ดแบบไว้ก่อน
เออเดี๋ยวเทปูนสะก่อนเนาะต้องมัดดอก
มาซะ บ่เหลือเลยบ่ลวดเบิดเอาบ่ เบิดคักบ่ได้บ่ลวดน่ะ ไอ้ลวดไอ้ขยุขยุหลายๆเมื่อกี้เบิดเอาบ่โจ้
เลย
หมดแล้วนี่ครับ
เขากำลังไปตัดอยู่ ที่เลยมันบ่มีได้อยู่นี่
หมดหมดหรือหมด
โอ้ฮันนี่อุญูตัวไหนแม่
เออ
สีเลอ
นี่หมดแต่ไหนเขาว่าอุยุว่าไงหนึ่ง
เออ มันหมดที่ไหน
หมดหมดอย่างเดียวเลย แต่นี่
แทงตากัน
แต่กันดีป่ะ รวมด้วย เอาไม่ สองอันนะปอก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 
มันทิศทางเสานะครับอะไร
เขาก็ได้ใส่อันนี้คือเก้าเขายัดใส่ซีเซนเราบอกโอ้มันจับขึ้นบ่ได้เลยเนาะ
เอามาอีก
ร่วมกัน
ไปที่ข้างเลยเฮ้ยมันมีกี่อันเหลือกี่อัน เหลือกี่อัน
เพราะว่ามันสีงามนะลุงคันเขาเอากินพร้อม
พอกันพอกันนะพอ
เอาหาอันนี้ละเอาหาอันนี้ละพอพอพอ
กันเลยนะ นะลุง
หืม
กินพร้อมกันลูก
อะไรไม่พร้อมกัน
อันนี้นะยัดมีซอสเข้าไปทีเดียว
กับเวลาเสี่ยวมายัดก็ค่อยเอามาเอาก็มาสอดตัว
เอามา เอามัดเสาเดือนหนึ่งข้าง จับเอายุต่อไป
มีพง มีพง
ไปพี่ครับไปพี่
เปิดเป็นแม่ นั่งอยู่ข้างนั้นน่ะเยี่ยมท่ามันน่ะ
เอ๊ะ ฮะ
เยี่ยมท่ามาเออเพิ่นมามัด
มาจะดึงอะไรไหม
มันเทียงไปมันเทียงไป
เหตุงานนะเบิ้งนะ จะไป
มันเทียงไป
บ้าทำลายคนอื่นเลยเดี๋ยวนี้ ห่วย งามบ่เฮ็ดบ้าหน้าบ้าหลังอยู่
มัดแม่
มัด คนเฮ็ดงานตากแดดมาส่วนคุยอยู่เดี๋ยวไหม
นั่นน่ะมัดยังขนาด
เป็นจังยิ้มครับไปเพิ่น หัวเราะแน่
โดนโดนคอยคอยคอยยุ่งเงียบๆแล้วนะคอยยุ่งเงียบๆแล้วนะ
อะไรดิ อะไรดิอะไรดิมันเบี้ยวนะแม่ มันเบี้ยว
ต้องดึงด้านหน้าครับ
บอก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 มันเบี้ยว เอาก่อนโอเค แล้วฟ้ามัดมันจะโยก ก่อนมัดติ
นี่ก็จะตั้งเสานะครับ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งอิวนะอิวนะโอ้ยมันบ่เป็นมันก็อยากซอยเรื่องไอ้โจนะ
ออกเอาไม้ออกก่อน
คนเป็นไปอยู่เนี่ย แม่ครับโอ้โห บ้า
ครับครับสวัสดีครับ
พูด สร้างเงาภาพนั่น
แม่ครับผม
สร้างไปเพื่อเลือกกระโดดสร้างภาพ
เนี่ยคนที่อยู่ขึ้นมาศาสตร์
มัดซ่าจะได้แค่งานตากแดดมันก็ซ่าธรรมดาเนาะมันฮ้อน
มันฮอด
นั่นน่ะมัดตีนนั่น
มันกำลัง
ตัด
ปูนครับ
มัดตีนแม่น่ะ มันดึงไปดึงมา
มัดมัด
มาตีนอ๋อมาตีนพี่น้องครับ
กัปตันมัดตีน
มาตีน
มัดแต่ขออ้อยทางใต้อยู่ไหม งอลวดกันไหมหัวนะเจ้าก็งอเออแล้วสอนมันนะ
อย่าสั่นอย่าสั่น
ดำเบิดอ่ะเสือแขนยาวบ่ใส่
ไม่เป็นไรครับหล่อครับ
โฆษณาเถอะเนาะ
โอ้ถุงมือ
บ่ค่อยได้เสือ
ป๊าด
แค่เสียงเขาก็กินขาดแล้วได้ใจ เอฟ ซี
กัปตันลงทุนเพื่องานนี้ครับถุงมือใหม่
หันกองลูก ไปหันกอง ทางเดียวกันเอาละกองมัน
แม่น้องมาต่อยถึงกับย้ายที่ทำการใหม่
ตันน้ำซิ่งนี่ เอฟ ซี
ครับผม
เข้าไปเผื่อเดี๋ยวนี้
บ่ใหญ่ทำการ
ดึงออกไปเนาะ
แม่นบ่
เออว่าสิจับ มันได้ดึงยังอยู่ดึงออกไปยังบ่วะ
แล้วลวด
ได้แต่ครับลวดไหมครับไม่ไปตัดโดนแล้วจะไปตัดมืออื่นบอกครับ
แล้ววันที่เจ้าของบ่ได้ไป
ครับบอกให้เราครับ ไปนะแม่ ตัดเลยแม่พอเฝ้านะแม่มันจะงานมันก่อนเร็วนี้
เดี๋ยวเราได้
ว้าว ยังยัง
เอ้า ต้นเสียแดงแดงมาได้ใส่น้องบาทนี่เนาะ ไม่ใช่หิวตามหมากไปใส่
มันตี
หาเกี่ยวมา
หาเกี่ยวหมากกัน
โอ้ยก็ว่ามัดเท่าละเส
โอ้
บ่สบายมื้อนี้ นอนในรถก่อนจังหน่อย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
เสา